สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมสมพงษ์วาปิกังอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมนำท่านผู้ชมมาพบกับวัดคาทอลิกอีกวัดหนึ่งนะครับ วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ที่บ้านท่าหินงมหมู่ที่ 1 ตำบลท่าหินงมอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ ห่างจากตัวเมืองชัยภูมิประมาณ 30 กิโลเมตรนะครับ พี่น้องจะเดินทางมาจากจังหวัดชัยภูมินะครับ เส้นชัยภูมิตาดโตน ขึ้นจากตาดโตนมาที่เขื่อนลำปะทาวจะมาเจอวัด คาทอลิกแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านท่าหินงมนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆวัดท่าหินงมแห่งนี้ก็จะมีที่ขึ้นชื่อก็คือมอหินขาวนะครับ ซึ่งพี่น้องหลาย ๆ ท่านก็คงจะรู้จักดีนะครับ ไปทางด้านทิศตะวันออกก็จะไปเขื่อนลำปะทาว นะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ยังมีผาหัวนาคอยู่ที่มอหินขาว ใกล้ๆกันนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว พี่น้องขึ้นมาบนเข้ามาในเขตวัดแล้วนะครับ ตรงทางเข้าหลังแรกเมื่อก่อนนี่จะเป็นบ้านพักคนงาน นะครับ วัดตรงนี้ยังไม่ได้สร้าง บ้านพักคนงานถูกรื้อดัดแปลงเปลี่ยนเป็นให้ดูสวยงามทีเดียวนะครับ อยู่ด้านหน้าทางเข้าประตูวัดนะครับ ข้างหลังผมที่มองเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ ก็จะเป็นบ้านพักพระสงฆ์ นะครับ ก็สร้างขึ้นประมาณได้ประมาณจะ10 ปีแล้วมั้งนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็จะมีแท้งน้ำ ประปานะครับ ประตูเข้าวัดรั้วรอบขอบชิดนะครับ สวยงามนะครับ ประวัติวัดจะเป็นยังไงตามผมเข้ามาเลยนะครับ เชิญครับ ตามผมเข้ามาเลยครับ วัดน้อยๆนะครับ แต่ก็ สง่างามนะครับ สวยงามมากนะครับ ข้างหลังด้านข้างหลังพระแท่นก็จะเป็นรูปแม่พระมาริดาพระพุทธไทย นะครับ ซึ่งเป็น นักบุญอุปถัมภ์วัดแห่งนี้ นะครับ ที่วัดไทยงมที่วัดมาริอามารดาพระพุทธไทยแห่งนี้นะครับ จะมีมิสซาเวลา 2 โมงครึ่งทุกวันอาทิตย์นะครับ หากท่าน ผู้ชมต้องการที่จะมาร่วมมิสซา แห่งนี้ก็ให้ได้ทราบเวลาตามนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับหลังวัดนะครับหลังวัดมารดาพระผู้ไถ่ท่าหินโงม มองไปตามถนนเส้นหลังวัดนี้นะครับ เดินตรงไปสุดป่านี้สุดที่วัดแห่งนี้นะครับ จะเป็นป่าศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีญาติพี่น้องของเราฝังอยู่ที่นั่น ประมาณเกือบจะ10แล้วนะครับ หรือ10แล้วก็ไม่รู้นะครับ เนื้อที่ผืนดินแห่งนี้นะครับมีจำนวน 17 ไร่ นะครับ ซึ่งแม่ถวิลกองโคเป็นผู้บริจาคให้กับ สังฆมณฑลนครราชสีมาของเรานะครับ ได้มาสร้างวัดแห่งนี้นะครับเพื่อความสะดวกในการปฏิบัติศาสนกิจของพี่น้องคริสตชน บน ท่าหินโงมแห่งนี้ นะครับ ก็จะสร้างในสมัยของพระคุณเจ้ายอกิมพเยามณีทรัพย์นะครับ สมัยคุณพ่อมอริชวาเรียนะครับเป็นเจ้าวาด เสกเมื่อวันที่ 24 มกราคม 2541 ประวัติรายละเอียดจะเป็นมาอย่างไรนะครับ เชิญท่านผู้ชมได้รับทราบประวัติวัดแห่งนี้จากคุณพิชิตสุขีวัฒน์ครับ เชิญครับ
สำหรับเรื่องวัดเนี่ยแรกเริ่มทีเดียวเนี่ยการร่วมมิสซาเนี่ยเขาต้องไปร่วมที่บ้านหันหรือที่โคราช เดินทางรถยนต์ไปบัวใหญ่นะเสร็จแล้วก็ต่อรถไฟไปสีคิ้ว แล้วก็เดินเข้าบ้านหัน ปีหนึ่งเขาจะไปได้แค่ 2-3 ครั้งเพราะว่าลำบากมาก ในสมัยต่อมาท่านวังคาแวซึ่งดูแลแก้งคร้อท่านได้เข้ามาดูแลวัดที่ท่าหินโงมด้วยพร้อมกับครูสง่าสามหมอ ซึ่งเป็นครูคำสอน ก็มาสอนคำสอนและถวายมิสซาแทบทุกอาทิตย์เลย โดยใช้บ้านนางถวิล หรือว่านายแสวงเป็นศูนย์กลางนะครับคริสตชนก็ยังภูมิใจนะที่ท่านไม่กลัวความยากลำบาก แต่กลับเห็นว่าการบุกเบิก และการติดตามให้กำลังใจคริสตชนนั้น เป็นเรื่องสำคัญและท่านก็ทำอย่างเสมอต้นเสมอปลาย แล้วในสมัยของคุณพ่อสุขสอนจันทร์ซึ่งดูแลวัดแก้งคร้อท่านก็มารับผิดชอบวัดท่าหินโงมด้วย แรกๆนั้นยังใช้บ้านนางถวิลเป็นวัดอยู่ แล้วก็ช่วงเดียวกันนั่นเองท่านก็เริ่มดำเนินการสร้างวัด คุณพ่อสุขได้สร้างเป็นบ้าน2ชั้น ชั้นบนเป็นที่พัก ส่วนชั้นล่างนั้นใช้เป็นวัด สร้างแล้วเสร็จก็เดือนพฤศจิกายนปี 2530 นะครับ ใช้งบประมาณไป 180,000 บาท ทำการเปิดเสกในวันที่ 28 กรกฎาคม 2531 แล้ววัดหลังปัจจุบันที่ท่านได้เห็นและที่เรามาถ่ายทำกันวันนี้ก็ได้สร้างขึ้นในสมัยคุณพ่อมอริส ก็คือท่านเริ่มสร้างใหม่เมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2536 ก็เป็นการจัดระบบวัดเป็นสัดส่วนมีวัดมีบ้านพักพระสงฆ์แล้วก็มีบ้านพักคนงาน แล้วในวันที่ 24 มกราคม พุทธศักราช 2541 ก็ได้มีการเปิดเสกวัดใหม่
เวลานี้เรามาอยู่ รวมกลุ่มกันคริสตชนของวัด มารดาพระผู้ไถ่ ท่าหินโงมเนาะ ทีนี้พี่หนูอยากจะ ถามพวกเรานะคะว่า ตระกูลครอบครัวของเราเนี่ยตระกูลแรกๆเลยที่ว่ามาเริ่มกับคุณพ่อนะคะพ่ออะไรนะคะคุณพ่อที่มาตั้งวัดแห่งนี้คือคุณพ่ออะไรคะ
มาตั้งพ่อสมชัยพ่อสมชัยมาก่อน
พ่อสุข พ่อสมัยตั้งแต่ดั้งเดิมเลยเนาะ
ชัย ค่ะพ่อสมชัย
ค่ะมีกี่ครอบครัวน่ะเราย้ายมาจากไหน
มีสามครอบครัวพี่น้องสามพี่น้องพ่อแม่ทางนี้
อ๋อ ฮ่าฮ่า
พ่อทางนี้แม่ทางนี้แล้วก็
พ่อทางนี้ชื่ออะไรอ่ะจะบอกชื่อ
พ่อแสวงราช
พ่อแสวงราชจันทึกเนาะทางนี้ล่ะคะ
แม่ถวินกองโพ
แม่ทวินกองโพและอีกครอบครัวหนึ่งที่บอกว่ามีสาม
ก็เป็นพี่สาวเป็นป้า
ค่ะชื่ออะไรคำ
ป้าแสงป้าคำแสงตั้งจันทึก
แสง ค่ะ อ๋อสามครอบครัวนี้เป็นตระกูลแรกๆของคาทอลิกเป็นพี่น้องกันเนาะมา
จ้ะสามพี่น้อง จ้ะสามพี่น้อง
ตั้งย้ายมาจากไหนอะคะครอบครัวสาม
มาจากบ้านหันค่ะ
อ๋อมาจากสีคิ้วนะคะบ้านหัน
บ้านคิ้วบ้านหัน จ้ะ
แล้วก็ตั้งแต่ยุคพ่อแม่ของเราเนาะมาจนถึงยุคพวกเรา
ค่ะ ค่ะ
เรา
เป็นว่า
มีส่วนร่วมยังไง กับวัดแห่งนี้ เรามีส่วนร่วมในการช่วยเหลือวัดยังไง แล้วก็ร่วมมือกับคุณพ่อเจ้าวัดยังไง
แม่วินบริจาคที่ อ๋อก็คือเมื่อก่อน ที่ว่าการที่เราจะไปเหมือนเราจะไปวัดไปอะไรเราไม่มีวัดไม่มีอะไรที่นี่ใช่ไหมคะก็จะไปวัดที่ตัวในเมือง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
มันก็ไปลำบาก
ค่ะ
ทีนี้แม่วินแล้วก็คุณพ่อเขาก็เลยบอกว่าไอ้แม่วินบอกว่าอยากต้องการบริจาคที่ให้สร้างวัด
อืม ให้สร้างวัด
เพื่อต่อไปอนาคตลูกหลานก็จะได้มีวัดมีอะไรอยู่แกบอกว่า
ค่ะ อ่า
เดี๋ยวจากน้อยกูตายไปกูก็จะได้มาอยู่ที่นี่แหละแกก็ว่าอย่างนี้ก็เพื่ออนาคตลูกหลานต่อไปแกก็เลย
อ่า อ่า
บริจาคที่ให้วัด
อ๋อ ก็เป็นแม่เนาะแม่บริจาคที่
ค่ะ ค่ะเป็นแม่
จำนวนกี่ไร่ครับ
จำนวนเท่าไหร่วัด
กี่ไร่สาว
17 17
กี่ไร่ในสปกี่ไร่ใน
กี่ไร่นะ
17 17
ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย
วัดที่บริจาคให้วัดเนี่ย
ไม่เฉพาะวัดเฉพาะวัด
บอ 17 17 17ไร่
ไม่รู้
17 ไร่
17 ไร่
ที่เนี่ย17
ค่ะ
อ๋อ
ไร่
ทั้งหมดอ่ะ
17ไร่ก็เป็นที่ตั้งวัดแห่งนี้แล้วก็รอบๆบริเวณของวัดนี่ทำอะไรบ้างนะ
ทั้งหมด ค่ะ
มีปลูกผักมีอะไรไหมคะ
ก็ไปปลูกค่ะก็ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรปลูก
ปลูกมันปลูกสับปะรด
ค่ะ
แล้วใครเป็นคนดูแลวัดแห่งนี้คะนก
ผมครับ
คือพี่นกเนาะ
สมัยก่อน
ทางนี้ก็มีพี่นกเนาะมาสมัยก่อนก็มี
ค่ะ ก็สมัยก่อน ก็คุณสมพงษ์
ผม
อ๋อครูสมพงษ์เนาะมาดูแลปัจจุบันนี้เป็นพี่นก
อ่า อ่า สมัย ค่ะ
พี่นกนี่ก็ย้ายมาจากไหนนะคะ
มาไม่งาน
หนองไม้งามเนาะ ก็เป็นบ้านพี่บ้านน้องกันเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ มีกี่ครอบครัวคะคาทอลิกในวัดท่าหินโงม
ก็ เดี๋ยวนี้เหรอฮะ
ปัจจุบันนี้
ปัจจุบันนี้ก็
ค่ะ
ถึง10ได้ไหม
10
ประมาณ
10ไหม ประมาณ10ครอบครัว
10เดี๋ยว มีหนึ่งสอง
เออ
เอเนี่ย
ไอ้
ประมาณ10กว่าค่ะ 10
ประมาณ 10
อืม 10 กว่า
กว่าแล้วล่ะค่ะ10กว่า
เข้าวัดก็คงจะเต็มวัดกันเนาะ
ค่ะบางทีลูกหลานเขาก็ไปทำงานกันบางทีนอกจากเวลามาเทศกาลมาก็เยอะหน่อยถ้าช่วงนี้เขาก็ไปมีครอบครัวมั่งอย่างลูกสาวเขาก็ไปมีครอบครัว
อืม อ่า ไปเรียน อืมอืม อ่า อ่า
เขาก็ไปอยู่กับแฟนเขาไปทำงานที่กรุงเทพมั่งที่นู่นมั่งกันนานๆเขาก็จะถึงจะมา
อ่า อ่า แล้วพวกเราไม่ทราบทำอาชีพอะไรกันบ้างคะ
ก็อยู่นี่ก็มีแต่ทำสวนยางสวนมันค่ะ
ทำสวน สวนมันนะแล้วก็สวนยางมีใครปลูกสับปะรดไหมคะ
สวนยาง ค่ะ
มีไหม
<laughs>
ทางนี้ปลูกใช่
ค่ะ
ค่ะ
ไหมกี่ไร่คะ
มี3 ไร่
โอ้ ดีค่ะ เมื่อกี้เราคุยกันว่าเราทำอาชีพอะไรกันบ้างเนาะทีนี้ เราในฐานะที่เราเป็นคริสตชนเราอยู่ในที่ชุมชนกับพี่น้องชาวพุทธเนาะไม่ทราบว่าเรามีส่วนร่วมกับชุมชนในการพัฒนาชุมชนอะไรเนี้ยเรามีส่วนร่วมยังไงบ้างไม่ทราบมีใครเข้าเล่นการเมืองเล่นอะไรไหมคะ
ค่ะ
ทางนี้ ทางนี้เล่นเป็นอะไรนะคะ
ก็เป็นผู้สมัครสสเนาะเขต 6ของแก้งคอ
อ๋อ ฮะฮะ
แล้วก็ มีส่วนร่วมในชุมชนก็อยากให้ ชุมชนของเรา
ค่ะ
หมู่บ้านของเรามีไอ เรื่องปากท้องของพี่น้องนี่แหละค่ะ
อืมเป็นปากเป็นเสียงให้กับ
เป็นกระบอกเสียง <laughs> แทนพี่น้องของพวกเรา
พี่น้องของเรานะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคริสตชนหรือชาวพุทธอะไรเราก็เป็นมาร่วมกันได้ร่วมกิจกรรมด้วยกันได้แล้วก็
อ่า อ่า อืม
จะที่นี่ก็เป็น เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี <laughs> ปัญหาที่ดินปัญหาอะไรเนี่ย
อ่าฮะ ค่ะ
ก็อยากจะช่วยพี่น้อง
อ่า
นั่นแหละเป็นอยากเป็นกระบอกเสียงช่วยเหลือพี่น้องบางทีก็ที่ดินบนเขาก็ไม่มี
อืม อืม อ่า
โฉนดไม่มีอะไรเนาะแล้วก็
อ่า
ทำไปทำไปบางทีมันก็อาจจะไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็อยากจะช่วยตรงนี้ผลักดันให้พี่น้องได้มีอะไรที่มั่นคง
อืม อีกเนาะ
อีกนิดนึงอะไรเงี้ย <laughs> ถ้าเป็นไปได้เนาะ
อ่า ค่ะ ค่ะ ก็นอกจากพี่ผู้หญิงแล้วนะที่ว่ามีส่วนร่วมเนี่ยเดี๋ยวเชิญพี่ผู้ชายนะคะพี่ บุญร่วมนะพี่บุญร่วม
ร่วม
ค่ะพี่บุญร่วมเป็นอะไรบ้างคะใน นอกจาก
อืม
มีอาชีพเกษตรกรอย่างเดียวแล้วเราทำอะไรอีก
ก็เมื่อก่อนก็ ทำไร่ทำนาอยู่ กับบ้านนาหนองทุ่มนะครับทีนี้พอ อายุมากขึ้นก็มาอยู่ที่บ้านเขาย่าดี ก็ได้รับเป็น ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
อ่า
นะครับ
ค่ะ
ก็ช่วยชาวบ้านสังคมทั้ง คริสต์และพุทธนะครับ เพื่อที่จะ
อืม
ทำบุญหรือว่า มีงานมีการต่างๆ
อืม
ถ้า วัดพุทธมีก็
เราก็ไป
ไปช่วยมีผ้าป่ามีอะไรก็ไปช่วย
ช่วยเขา อืม
ถ้าวัดคริสต์
ค่ะ
มีเทศกาลหรือมีปัสกาลหรือว่ามีคริสต์มาสนะครับก็แนะนำให้
อืม
ชาวพุทธหรือบ้านใกล้เคียงนั้นมาร่วม แจกของหรือ จับฉลากแลกเปลี่ยนฉลากซึ่งกันและกันตอนคริสต์มาส
อืมค่ะ
เหล่านี้เป็นต้นนะครับ
แสดงว่าจากการทำงานของเราเนาะ
ครับ
ก็ทำให้เกิดการ อยู่ร่วมกันแบบ สันติอะเนาะแล้วก็มีความสุขเพราะว่า
แบบพึ่งพาอาศัยกัน
พึ่งพาอาศัยกันนะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วก็พึ่งพาอาศัยกันขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
ก็สำหรับ ความร่วมมือที่เราเห็นเนาะถึงแม้เราจะมีกัน10กว่าครอบครัวแต่ว่าทุกครอบครัวก็ ไปมาหาสู่กันแล้วก็ช่วยเหลือกันในวัดนะคะในการดูแลวัดแล้วก็ในการเป็นพี่เป็นน้องกันนี้ก็จะทำให้ วัดของเราเข้มแข็งเนาะแล้วก็ เป็นตัวหนึ่งในการขับเคลื่อนให้เกิดกิจกรรมต่อๆไปเวลาที่คุณพ่อเขาขอความร่วมมือมานะคะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ